สร้างหนึ่งธุรกิจต่อหนึ่งสิ่งที่เราอยากได้ สวัสดีครับ นี่คือปลดแอกงานประจำพอดแคสต์ ต้องบอกไปก่อนนะครับว่าพอดแคสต์นี้อาจจะไม่เหมาะสำหรับทุกคน สร้างหนึ่งธุรกิจต่อหนึ่งสิ่งที่เราอยากได้ ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่ในหัวมีแต่เรื่องเงินเงินทองทอง เราก็อยากเป็นคนที่มีธุรกิจเป็นของตัวเอง แต่หลายๆธุรกิจที่ผมทำเนี่ยมันก็ไม่สามารถคาดหวังว่าจะพาผมไปถึงความร่ำรวยหรือเป็นเศรษฐีได้ พอผมเจอความล้มเหลว ความผิดหวัง ความผิดพลาดมาหลายต่อหลายครั้ง มันก็ทำให้ผมเองก็ท้อแท้ แต่เมื่อผมลองถอยห่างจากความกดดันตัวเอง มามองธุรกิจที่ทำด้วยทัศนคติที่ดีขึ้น มันก็เลยทำให้ผมคิดได้ว่าบางธุรกิจที่เราทำมันอาจจะไม่ต้องไปถึงความร่ำรวยก็ได้นะ เราลองเปลี่ยนมุมมองว่าธุรกิจเนี้ยเราคาดหวังเพียงแค่มันอาจจะให้บางอย่างในชีวิตเรา มันอาจจะมีเงินออกมาเพื่อให้เราได้ซื้อบางอย่างในชีวิตก็พอ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปอดออมเงินเดือนของเรา โดยที่เราไม่ต้องไปภาวนาให้เงินเดือนของเรามันขึ้นไวๆเพียงอย่างเดียว ผมอาจขายสินค้าบางอย่าง เพียงแค่ได้มีเงินพาครอบครัวไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือเที่ยวต่างประเทศ ผมอาจหวังแค่ขายสินค้าบางอย่าง เพื่อให้มีเงินไว้จ่ายค่าประกันรถยนต์ตอนสิ้นปี หรือเพื่อมีเงินไว้ซื้อของขวัญให้แฟนให้คนที่เรารัก ต่อไปในอนาคตผมอาจจะหวังแค่การขายสินค้าบางอย่าง เพื่อให้ผมได้มีเงินซื้อรถยนต์คันใหม่ หรือดาวน์บ้านหลังใหม่ สร้างหนึ่งธุรกิจต่อหนึ่งสิ่งที่เราอยากได้ บางอย่างที่เราทำอาจไม่ต้องไปถึงความร่ำรวย บางอย่างที่เราคิดอาจไม่ทำให้เราเป็นเศรษฐี แต่มันอาจเพียงพอที่จะเนรมิตสิ่งที่เราต้องการ แต่มันอาจเพียงพอที่จะสร้างความสุขให้กับเรา ในขณะที่เงินเดือนจากงานประจำมันก็ยังอยู่กับเรา แต่เราก็ได้ใช้ชีวิตและมีสิ่งของที่เราอยากได้ด้วย หากวันนี้เราเหนื่อยกับการตามล่าความร่ำรวย ลองถอยออกมาครับ แล้วก็คาดหวังให้น้อยลงหน่อย การมีหนึ่งธุรกิจต่อหนึ่งสิ่งที่เราอยากได้ อาจจะเป็นก้าวแรกที่จะทำให้เราได้ทุกสิ่งตามที่ชีวิตของเราควรจะมีหลักนะครับ ผมนะครับยินดีให้คำปรึกษาเรื่องของการทำธุรกิจหรือการลงทุนอสังหา และถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะลงทุนคอนโดให้เช่า และอยากมีเพื่อนร่วมทางที่สามารถสอบถามได้ตลอดเวลา ผมก็ขอแนะนำคอร์สลงทุนคอนโดให้เช่าของเพจ First Jobber ลงทุนอสังหาที่จัดเต็มเนื้อหาและก็ปรึกษาผมได้ตลอดชีวิตนะครับ ติดต่อได้ทุกช่องทางไม่ว่าไลน์ส่วนตัวหรือเบอร์โทรส่วนตัวนะครับ ถ้าเกิดว่าสนใจยังไงก็ติดต่อมาที่เพจ First Jobber ลงทุนอสังหาได้สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ Wakeup ตื่นขึ้นมาเพื่อใช้ชีวิตไม่ใช่ให้ชีวิตถูกใช้ ยังไงก็ฝากติดตามปลดแอกงานประจำPODCASTไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ